ส่วนองค์การยาแห่งยุโรปหรือ EMA ก็อนุมัติให้ใช้ยารักษาโรคโควิด-19 เพิ่มอีก2รายการ ได้แก่ยาโรนาพรีฟของบริษัท Regeneron Roche ซึ่งเป็นหุ้นส่วนสัญชาติอเมริกันและสวิตเซอร์แลนด์ และยาที่มีชื่อว่า Regkirona ของบริษัทเซลเทรียนจากเกาหลีใต้ค่ะ การอนุมัติให้ใช้ยา 2 ชนิดนี้เกิดขึ้นต่อจากการอนุมัติยาเรมเดซิเวียร์ของบริษัทกิเลียดไซเอนเซสเมื่อปีที่แล้ว โดยการอนุมัติยารักษาโควิดเพิ่มมีขึ้น ในช่วงที่ยุโรปเร่งรับมือกับการแพร่ระบาดของโควิด-19 ในขณะนี้สำหรับยาโรนาพรีฟของ Regeneron Roche นั้นผ่านการรับรองจากคณะกรรมการกำกับดูแลการใช้ยาในมนุษย์ของ EMA สำหรับใช้ในการรักษาผู้ใหญ่และเด็กอายุ 12 ปีขึ้นไป ที่มีน้ำหนักอย่างน้อย 40 กิโลกรัม ซึ่งป่วยด้วยโรคโควิดในระยะที่มีความเสี่ยงสูงที่จะเจ็บป่วยขั้นรุนแรง แต่ยังไม่ถึงขั้นต้องใส่เครื่องช่วยหายใจค่ะในขณะที่ยาเรคิโรนานั้น EMA แนะนำให้ใช้เฉพาะผู้ใหญ่ที่มีอาการดังกล่าวเท่านั้น
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ